ลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงกลางเดือนกันยานี้นะ มันจะมีโอกาสการไหลของรายได้เงินทองเข้ามา มีโชคมีโอกาสที่ค่อนข้างดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง แล้วก็การเดินทางอาจจะต้องมีการเดินทางที่บ่อยขึ้น มีงานที่จะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่แต่ผลสำเร็จค่อนข้างดีค่ะ ในเรื่องของรายได้เงินทองนะคะ เรียกว่าเหมือนอีกหลายๆราศีเลยว่าแรงขยันจะกระตุ้นรายได้เข้ามาได้ สิ่งสำคัญนะคะ โอกาสที่ได้เข้ามาเนี่ย บางทีอาจจะได้งานที่รู้สึกไม่อยากทำ อึดอัดบ้างอะไรบ้าง แต่ดี connection พวกนี้นะคะ ถือว่าต่อยอดชีวิตได้ค่อนข้างดีมากๆ นำพาความเจริญเข้ามาให้ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสใดๆก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะเจอใครหรือใครเอาโอกาสมาให้ รับไว้เลยที่อยู่อาศัยนะคะ พยายามดูแลเกี่ยวกับเรื่องห้องครัว จุดซักล้างห้องครัวสำคัญมากๆ ส่วนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาน้ำรั่วน้ำไหลน้ำซึม คราบน้ำมันสกปรก กลิ่นอับชื้น มันจะทำให้มีภาระเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบ สิ่งต่างๆที่เข้ามารวมถึงเงินที่ได้เข้ามา ที่ตอนแรกบอกว่าเงินเข้ามาดีโอกาสเข้ามาดี แต่ถ้าส่วนนี้ไม่ดีอาจจะทำให้รายได้ที่จะได้จากตรงนี้เข้ามามันล่าช้าลงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาซะทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่ทำกว่าจะสำเร็จอาจจะเกิดปัญหาก่อนเท่านั้นเอง จะต้องฝ่าฟันและอดทนไปให้ได้ แล้วก็เรื่องของความรักคู่ครองนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมาก แต่มีเสน่ห์เหมือนกัน เสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ มันจะฉาบฉวย มันจะเป็นที่รัก มันดีในแง่ของการที่ว่าพบปะพูดคุยกับคนในสังคม เสน่ห์ดี แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ อาจจะยังไม่ได้เน้นมากแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวเรื่องความคิดวิตกกังวล อารมณ์หม่นเศร้าหมอง อย่าคิดอะไรเยอะจนเกินไป มันอาจจะทำให้เกิดความเครียดความวิตกกังวลไปก่อนเท่านั้นเอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือโรคกระเพาะกรดไหลย้อน กระเพาะเป็นแผลลำไส้อักเสบ โชคและความสำเร็จนะคะ ถือว่ายังเป็นไปด้วยดีอยู่ ถึงแม้ว่า งานที่ได้เข้ามาในช่วงนี้มันอาจจะ ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด แต่เมื่อทำไปแล้วสำเร็จไปแล้ว ชื่อเสียงจะดี ช่วงกลางเดือนตุลาเป็นต้นไปจนถึงปลายปีนะคะ เรื่องชื่อเสียงโอกาสจะเข้ามาดีจะเข้ามามาก อดทนแค่ช่วงนี้จนถึงกลางเดือนตุลาเท่านั้นค่ะ สิ่งสำคัญในช่วงนี้นะคะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด เสริมดวงนะคะ ในช่วงเดือนกันยาจนถึงตุลา สวดมนต์ให้มาก ทำบุญเกี่ยวเรื่องการซ่อมแซม ไม่ว่าจะเป็นบุญมูลนิธิ โรงพยาบาล หรือวัด หรือใดๆก็แล้วแต่ถ้ามีการซ่อมแซม มีการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ สร้างโรงเรียน สร้างมูลนิธิ ซ่อมแซมกระเบื้องมุงหลังคา ใดๆก็แล้วแต่ทำไปเลย เขาเรียกว่าฟื้นคืนสิ่งที่ไม่ดีที่เสื่อมโทรมให้กลับมาดี หรือสร้างสิ่งใหม่ ที่ดีขึ้น อันนี้จะเสริมดวงชะตาได้ดีค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ คือเกี่ยวกับเรื่องของที่นอน ห้องนอนที่อยู่อาศัย สำคัญมาก มันจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของวาสนาของตัวเราเอง กลิ่นต้องหอม เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ ในช่วงวันที่ 17 กันยาเป็นต้นไปนะคะ รอให้ถึงวันนั้นก่อนค่อยเปลี่ยน หรือถ้าจะเปลี่ยนก่อนช่วงนี้ 17 กันยาเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง มันจะกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องโชคและความสำเร็จให้แก่ชีวิตได้
ฝากติดตามรายการของเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางของเราทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ เราจะเจอกันทุกวันตอนสิ้นเดือนนะคะ